สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพามารับชมครับตลาดนัดบ้านหินดาดนะครับ ฝากติดตามผมด้วยนะครับนี่ก็จะเป็นนี่อาหารทะเลครับอาหารทะเลสดมีกุ้งมีหอยมีปู
หกสิบบาทจ้าหกสิบบาทแล้ว
นี่มีมีอ่ามี มีตั๊กแตนมี เขาเรียกดักแด้ครับผมแถวบ้านผม
มันจะหมดแล้ว
นี่มีหอยนะครับหอยสดๆเลยจ้า
โอ้ยตลาดนี้แบบสู้นู้นไม่ได้หรอก
มีปลาหมึกด้วยนะจ๊ะนี่หนวดปลาหมึกครับน่ากินมากผมจะรีวิวให้เป็นปลาเข็งครับปลาเข็งปลาหมอปลาเข็งครับ
คนมันตัวเลขมันเยอะ
นี่ก็จะเป็นนี่ร้านยำแล้วก็ร้านปูเปร่นะครับปลาหมึกย่างนะจ๊ะ นี่ร้านหอมกระเทียม นี่ก็จะเป็นร้านอ่าไก่ต้มน้ำปลามีไส้หมูย่างครับผม ไปต่อครับไปเรื่อยๆครับผมจะรีวิวให้ดูชัดๆเนี่ยนะครับ นี่ก็จะเป็นร้านอ่า อืมมีปลาครับปลาทะเลทอด นี่ครับ ไปครับไปร้านผักลุงนะครับไปครับ นี่แล้วก็ที่มีร้านผักครับผมมีร้านผักร้านไก่ร้านโรตีสายไหมครับไก่เป็นตัวก็มีนี่น้ำเป๊ปซี่ปั่นก็มีน้ำ มีขนมครับผมนี่รีวิวให้ดูชัดๆเลยจ้า นี่ก็จะเป็นขนมครับบ้าบิ่นขนมทุกอย่างมีร้านน้ำครับน้ำปั้นน้ำผลไม้นะ จ้า ไปเรื่อยๆครับฝากกดติดตามรับชมผมด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นร้านอ่าร้านข้าวมันไก่นะครับผมข้าวมันไก่นี่ครับข้าวมันไก่ อ่ามีไข่ต้มครับนี่ก็จะเป็นผลไม้รวมนะครับผลไม้มีเงาะทุเรียนมังคุดนะครับ นี่แอปเปิลก็มีนะครับส้มโอส้มเขียวหวาน มีหมดนะครับนี่มาไปต่อนะครับก็จะเป็นร้านลูกชิ้นนะครับ ร้านลูกชิ้นนี่ลูกชิ้นนะครับ ให้เป็นร้าน อ่า หมากครับขายหมากนี่ปลาหมึกย่างก็มีนะจ๊ะปลาหมึกย่างน้ำจิ้มอร่อยนะครับน้ำจิ้มสูตรเด็ดของเขาหรือเปล่า นี่ก็จะเป็นอ่าร้านยำนะครับยำแหนมนะจ๊ะ นี่ ก็มีร้านซูชินะครับผม ผมก็รีวิวให้ดูเรื่อยๆครับนี่ร้านซูชิร้านน้ำปั้นนะครับนี่มีร้านผลไม้ทุกอย่างเลยร้านนี้ผมกินประจำอร่อยนะครับ อร่อยจ้านี่ก็เป็นร้านเนื้องัว เนื้องัวจ้า ร้านเนื้องัว อ่า ไปต่อนะครับนี่จะมีกล้วยมีผักมีกับข้าว ขนมจีนก็มีนะครับนี่ก็จะมีผักพริก กระเทียมหอมพริกผักมีหมดนะครับ